สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ AjBee หนังสือดีเราบอกต่อ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในยุคที่แบบข้อมูลมันเยอะไปหมด
ครับผม
เรื่องการมีสมาธิจดจ่อหรือโฟกัสเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันหายากขึ้นทุกทีนะ
จริงครับ แต่สำคัญมากทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันจำเป็นมากๆกับประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็เอ่อความสมดุลในชีวิตด้วย
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็หลักๆ เลยมาจากหนังสือ Free to Focus ของ Michael Hyatt บวกกับแนวคิดอื่นๆ เรื่องการบริหารเวลาที่จะช่วยให้เราเห็นภาพว่า เออทำงานให้ดีขึ้นได้นะ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยขึ้น
อือหือ น่าสนใจมาก เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อมาลองดูกันว่ามีไอเดียอะไรดีๆ บ้าง กลยุทธ์ที่แบบเอาไปใช้ได้จริงเลย
ครับผม
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เหมือนได้เวลาของเราคืนมา ให้ชีวิตมันมีอิสระมีสมดุลมากขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
คือปัญหาที่หลายคนเจอนะคะ เวลาทำงานมันเหมือนหายไปเยอะเลย กับเรื่องจุกจิก การถูกขัดจังหวะ
ใช่ครับ
หรือไปทำเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องหลักจริงๆ Hyatt เขาบอกว่าอาจจะเสียไปวันละ สามถึงหก ชั่วโมงเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนั่น
ประเด็นคือประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เยอะๆเข้าว่า
ครับ
แต่คือการทำสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องให้มันเสร็จ
ตรงนี้ Hyatt เขาเสนอกรอบคิด สาม ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังมากนะครับ คือ หนึ่ง ต้องหยุด stop ก่อนเลยครับ
หยุด
ใช่ หยุดเพื่อทบทวน วางแผน สอง คือ ตัด cut สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แล้ว สาม ค่อยลงมือทำ act จัดการงานสำคัญจริง
อืม ขั้นตอนแรกคือหยุดเนี่ยน่าสนใจ ปกติเราจะคิดว่าต้องรีบทำรีบลงมือ
ๆ นั่นน่ะสิครับ แต่ Hyatt บอกว่าต้องหยุดเพื่อประเมินก่อน ว่าเราควรใช้เวลาไปกับอะไร เขาใช้แนวคิดโซนแห่งประสิทธิภาพ ห้า โซนเข้ามาช่วยครับ
ห้า โซน มีอะไรบ้างคะ
โซนสำคัญสุดเลยนะครับ โซนหนึ่งคือ desire zone โซนปรารถนา คือจุดที่ความชอบหรือ passion ของเรา มาเจอกับความเชี่ยวชาญ proficiency พอดี
อ๋อ ชอบด้วยเก่งด้วย
ใช่ครับ งานในโซนนี้แหละ ที่เราควรจะทุ่มเทเวลาให้มากที่สุดทำแล้วมันได้ทั้งผลงานได้ทั้งพลังใจกลับมาด้วย
ดีจัง แล้วโซนอื่นล่ะคะ เป็นยังไง
โซนอื่นก็เป็นโซนที่เราควรลดเวลาลง เช่น โซน สอง distraction zone ชอบนะ แต่ไม่เก่ง
อือฮึ
โซน สาม disinterest zone อันนี้เก่งแต่ไม่ชอบเลยทำแล้วหมดพลัง
นึกภาพออกเลยค่ะ
โซน สี่ drudgery zone งานน่าเบื่อ คือไม่ชอบด้วยไม่เก่งด้วย อันนี้ควรเลี่ยงสุดๆ
ค่ะ
แล้วก็มีโซน ห้า development zone คือโซนที่เรากำลังเรียนรู้ พัฒนาทักษะหรือความชอบอยู่ เป้าหมายก็คือ พยายามใช้เวลาส่วนใหญ่ของเราให้อยู่ใน desire zone ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเรารู้แล้วว่าอะไรคือ desire zone ของเรา ขั้นต่อไปก็คือตัดใช่ไหมคะ จะเคลียร์พื้นที่ให้งานสำคัญได้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องครับ กลยุทธ์หลักๆ มี สาม อย่าง คือ หนึ่ง. กำจัด eliminate อะไรไม่จำเป็นจริง ๆ ทิ้งไปเลย สอง. ทำเป็นอัตโนมัติ automate ถ้ามันใช้เทคโนโลยีหรือระบบมาช่วยได้ และ สาม. อันนี้สำคัญมาก คือมอบหมาย delegate ให้คนที่เหมาะสมกว่าทำ
การมอบหมายหรือ delegate งี้ดังงี้บางรู้สึกว่า เอ๊ะทำเองเร็วกว่าไหม หรือบางทีก็เกรงใจไม่อยากรบกวนคนอื่น
ครับฮายัตมีมุมมองเรื่องนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ desire zone ของเราเนี่ยจำเป็นมากนะ เพราะทุกครั้งที่เราตอบใช่กับอะไรบางอย่าง มันก็เท่ากับเรากำลังตอบไม่กับสิ่งอื่นไปในตัว
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ส่วนการมอบหมายมันไม่ใช่แค่ลดภาระเรา แต่มันคือการให้โอกาสคนที่งานนั้นอยู่ใน desire zone ของเขา ได้ทำได้แสดงฝีมือ เขาพูดแรงนิดนึงว่า ถ้าเรายังดึงดันจะทำงานที่เราทั้งไม่ถนัดและไม่ชอบเองเนี่ย ก็เหมือนเราเป็นผู้จัดการฝ่ายจัดจ้างที่แย่ที่สุด
โอ้โห คมเลยค่ะ
ครับ เพราะเราไม่ยอมจ้างคนเก่งคนที่เหมาะสมกว่า มาทำไงครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ พอเราเคลียร์พื้นที่ได้แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายคือ ลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ มีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างคะสำหรับขั้นตอนนี้
มีหลายอย่างครับ ที่น่าสนใจก็เช่น การจัดกลุ่มงานหรือ batching
batching
คือการทำงานประเภทเดียวกันติดติดๆกันไปเลย รวดเดียวจบ จะได้มีสมาธิไม่ต้องสลับโหมดความคิดไปมาบ่อยๆ ครับ
อ๋อ ลด context switching
ใช่เลยครับ อีกแนวคิดคือเรื่องเวทีหรือ stages แบ่งเวลาเป็น front stage คืองานหลัก งานที่ส่งผลกระทบ คนอื่นเห็น backstage คืองานเตรียมการ วางแผน งานเบื้องหลังต่างๆ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ off stage เวลาพักผ่อน ฟื้นฟูพลัง
อืม ต้องมีทั้ง สาม เวทีเลย
ครับ ต้องจัดตารางให้ครบ ไม่ใช่มีแต่ front stage อย่างเดียวเดี๋ยวจะหมดแรงเอา
การแบ่งเวลาแบบนี้น่าจะช่วยให้สมดุลขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วในแต่ละวันล่ะคะ มีวิธีช่วยให้เราโฟกัสไหม
มีครับ เทคนิคง่ายๆ แต่ work มาก คือกำหนด Big สาม
Big สาม
ใช่ครับ งานสำคัญที่สุด สาม อย่างที่วันนี้ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จให้ได้ มันช่วยให้เรามีเป้าหมายชัดเจนในแต่ละวัน ไม่หลงไปกับเรื่องยิบย่อย
ดีเลยค่ะ จะได้รู้ว่าต้องทำอะไรก่อน
ส่วนเรื่องสิ่งรบกวนต่างๆ ก็ต้องจัดการกันไป เช่น ปิดแจ้งเตือนมือถือที่ไม่จำเป็น กำหนดช่วงเวลาที่แบบขอมีสมาธิเต็มที่ ห้ามรบกวน หรือจัดสภาพแวดล้อมโต๊ะทำงานให้มันโล่งๆหน่อย
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้เป้าหมายสูงสุดก็คือการได้อิสรภาพกลับคืนมาจริง ๆ นะคะ ได้เวลากลับไปใช้กับสิ่งที่สำคัญกับเรา ไม่ว่าจะเป็นงานที่เรารัก ครอบครัว หรือพัฒนาตัวเอง
ใช่เลยครับ นั่นคือเป้าหมายสำคัญที่สุดเลย แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายให้น่าคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกจากเวลาทำงาน front stage กับเวลาเตรียมงาน back stage แล้วเนี่ย เราให้ความสำคัญกับเวลานอกเวที หรือ off stage มากพอแล้วหรือยัง
เวลาพักผ่อน
ครับ เวลาพักผ่อนจริง ๆ เวลาสำหรับการเล่น play ด้วยซ้ำไป เพราะสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นมากนะครับสำหรับการฟื้นฟูพลัง ความคิดสร้างสรรค์ในระยะยาว เหมือนที่สจวตบราวน์เคยบอกไว้ว่า work does not work without play งานมันจะไปได้ไม่ดีหรอกถ้าขาดการเล่นนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ต้องกลับไปจัดสรรเวลา off stage ให้ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่กับหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้า